ความหมายของ prompt ก่อนเราจะไปดูองค์ประกอบต่างๆ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ prompt กันก่อนนะคะ prompt คือคำถามหรือข้อความที่ใช้เป็นการกระตุ้นให้เกิดการตอบสนอง คิด หรือการสร้างสิ่งต่างๆ แม้แต่ภาพถ่ายการสร้างองค์ประกอบหลักของ prompt หัวข้อหลัก หัวข้อหลักหรือประเด็นที่เราต้องการพูด คือสิ่งแรกที่เราควรกำหนดให้ชัดเจน สอง คำถามหรือคำแนะนำ ต่อมาเราจะต้องมีคำถามหรือคำแนะนำที่สามารถกระตุ้นผู้รับข้อมูลให้เกิดการคิดการตอบสนอง ตัวอย่างเช่น คุณมีวิธีจัดการกับเวลายังไง หรือลองเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน สาม กลุ่มเป้าหมาย องค์ประกอบที่สำคัญอีกอย่างคือการระบุกลุ่มเป้าหมาย เพราะกลุ่มเป้าหมายจะเป็นตัวกำหนดวิธีการนำเสนอและภาษาที่ใช้ใน prompt ของเรา เช่น การเป็นกลุ่มวัยรุ่นเราก็อาจจะใช้ภาษาที่กระชับและทันสมัย สี่ การตั้งเวลา การกำหนดเวลาเป็นสิ่งสำคัญในการออกแบบ prompt โดยเฉพาะถ้าเป็นงานที่ต้องทำตามเวลา เช่น การเขียนบทความในเวลาที่จำกัด หรือการถ่ายวิดีโอในเวลาที่กำหนด บทสรุป การรู้จักองค์ประกอบต่างๆของ prompt จะช่วยให้เนื้อหาของเรามีทิศทางและมุ่งไปได้อย่างมีเป้าหมายอย่างเต็มประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้หวังว่าเนื้อหาที่เราได้พูดจะเป็นประโยชน์ในการสร้าง prompt ขอบคุณค่ะ